ทีมงานครับ ผมอยู่กับ Success More มา สาม ปีกว่า แล้วก็ทีมงานผมแข็งแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด เจอมามากมาย แล้วก็เราทุกคนพยายามวางแผน แล้วก็ตั้งเป้าหมายไปพร้อมๆกัน ทุกๆอาทิตย์จะมีการวางแผน แล้วก็มีกลยุทธ์ในการดูแลทีม อย่างดีที่สุดครับ ทีมงานผมตอนนี้ครับ อยากจะบอกว่าผมสร้างมา สาม ปีกว่า สาม ปี สิบ เดือนครับ ตอนนี้มีทีมงาน หนึ่งหมื่นสองพัน คนไปเรียบร้อยแล้วครับ โต ผมเห็นพ่อแม่ลำบากมาตลอด และตั้งเป้าหมายไว้เสมอว่า ชีวิตนี้ อยู่เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ผมไม่ทนอยู่กับความจน แล้วก็ความเจ็บปวดที่มีคนดูถูก เรียนไม่ได้สูง เป็นลูกจ้างมาก่อน แล้วก็เจอคำเหยียบยาม เยอะแยะเยอะแยะมากมายในชีวิต ถ้าผมสำเร็จจากธุรกิจนี้ ผมเป็นไดมอนด์ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีคนดูถูกผมอีกแล้ว